โอเคนะเพื่อนๆวันนี้มีงานมานะครับเป็นทำสีฝาครัชนะครับผม ก็ของ125ฝาครัชไนท์นะครับผมเดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำกันเลยอันนี้ผมจะลอกสีใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกก็ ใช้แปรงลวดนะครับทำให้มันเป็นเส้นนะครับเพื่อว่าให้น้ำยา เข้าไปได้ง่ายนะครับผมก็ถูๆให้รอบชิ้นงานเลยนะครับผม ก็โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากนะถูกับแปรงลวดก็ทาน้ำยาลอกสีได้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสวมถุงมือด้วยนะครับแว่นตานะครับผม ก็ทาทิ้งไว้นะครับประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับผม20 นาทีนะครับอย่างต่ำ ถ้าเป็นพวกสีสเปรย์มันจะลอกง่ายนะครับผม เห็นไหมมันจะเริ่มหลุดแล้วนะครับผม เห็นไหมครับนี่เริ่มลอกแล้วนะครับนี่ แช่ทิ้งไว้เลยนะครับ โอเค ครับตอนนี้ก็เริ่มพองแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็มาลองขัดกันดูนะครับ ก็ใช้แปรงลวดนะครับ อันนี้เป็นฝาครัชไนท์นะครับผม อันนี้เป็น ลูก 59 ชัก 5นะครับผม125นะ ของพวกนะครับ เพื่อนๆสนใจนะครับส่งมาทำได้นะฮานสีนะครับผม โอ้จะคันมากเลยนะผมไอ้น้ำยาลอกสีนี่ โดนยายแก้วครับผม ลุบลิบลุบลิบลุบลิบตามเขนนะครับ นี่เราก็ถูไปอย่างนี้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมขัดเสร็จเลยนะคันมากๆครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ลอกสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใช้แปรงลวด ตัวนั้นขัดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา มันจะเป็นคราบน้ำมันนะครับเพื่อนๆก็เอาสกอตไบรท์หรือว่าที่ล้างจานนะครับผมล้างกับผงซักฟอกนะครับ ขัดทำความสะอาดอีกรอบนึงครับแล้วก็ ตากแดดให้แห้งแล้วก็มาตีสีรองพื้นนะครับผมเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะขัดกับ น้ำยาขัดกับผงซักฟอกอีกหนึ่งรอบนะครับผมโอเคนะครับผมเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาขัดกับผงซักฟอกอีกหนึ่งรอบนะครับผม ถ้าขัดไม่ดีมันเป็นคราบนะครับมันจะขึ้นพองนะครับผม ใช้แบบนี้ก็ได้ถ้าเพื่อนๆมีหรือไม่ก็ ที่ล้างจานนะครับเขียวๆก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมขัดเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ขัดเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเตรียมพ่นสีรองพื้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาพ่นสีรองพื้นกันเลยนะครับผม ก็พ่นเก็บตามโคก่อนนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็พ่นสีรองพื้นเสร็จแล้วนะครับก็รอแห้งนะครับเดี๋ยวมาขัดเก็บสีพื้นอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็มาลงสีจริงนะครับผม ก็โอเคครับตัดไปตอนที่ ขัดสีพื้นเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนหลังจากแห้งแล้วนะครับเราก็มาเก็บตามมดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ในส่วนนี้นะครับถ้าใครมีสีโป๊แล้วก็อยากให้ชิ้นงานเรียบเนียนก็ เก็บนะครับเก็บริ้วเก็บรอยรอบสุดท้ายนะครับก่อนที่จะลงสีจริงนะครับเป็นสีโป๊เหลืองก็ได้นะครับหรือน้ำยาเก็บรอยก็ได้นะครับผมเพื่อนๆ โอเคนะเพื่อนๆผมเก็บตามมดแป๊บนึงนะครับผมก็โอเคนะเพื่อนๆหลังจาก กูเก็บตามมดแล้วก็รอยแห้งนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาขัดสีพื้นกันเลยนะครับผม ก็ในส่วนของการขัดสีลงพื้นนะครับจะใช้กระดาษทราย เบอร์600นะครับเพื่อนๆแล้วก็ขัดแต่งได้เลยนะครับ ก็ใช้กระดาษทรายเบอร์600นะครับผมในการขัด ก็โอเคนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่ขัดเสร็จเลยนะครับผม ก็มาถึงขั้นตอนการลงสีจริงแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ เช็ด ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับชิ้นงานให้แห้งนะครับผมหรือใช้ไดร์เป่าร้อนเป่านะครับเพื่อนๆแล้วก็พ่นสีได้เลยนะครับเพื่อนๆจะเอาสีอะไรก็พ่นได้เลยคันนี้ทำเป็นฝา สีดำเงานะครับจะใช้สี กระป๋องนะครับผมในการพ่นสีนะครับ แล้วก็เคลือบทับหน้าด้วยเลกเกอร์รถยนต์นะครับเพื่อนๆเที่ยวแรกก็เป็นการโปรยก่อนนะครับ โปรยให้ทั่วชิ้นงานนะครับเพื่อนๆ โปรยทั่วเลยนะครับ โปรยเก็บก่อนนะครับแล้วก็จะซ้ำประมาณอีก2รอบแล้วก็ โปรยอีก1รอบนะครับก็เคลือบทับได้เลยนะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบคลิปแนวนี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่นะครับ ก็โอเคนะครับก่อนที่จะซ้ำเที่ยวก็ ให้สีมันเซ็ตตัวแห้งดีก่อนนะครับก็ใช้ไดร์เป่าร้อนนะครับช่วยก็ได้นะครับหรือถ้าพ่นกลางแจ้งก็ได้เหมือนกันนะครับผมตอนนี้ของที่บ้านผมมืดฝนนะครับก็เลยใช้ไดร์เป่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ ทำเที่ยวที่2ได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเก็บตามขอบด้วยนะครับดูตามขอบให้ดีนะครับ เพราะว่าตามขอบจะทำกันกว่านะการพ่นสีเราต้องพ่นมาจากขอบแล้วก็มาพ่นหน้ากว้างนะครับมันจะง่ายกว่านะครับเพื่อนๆ ก็ซ้ำเที่ยวที่2ได้เลยนะครับผม รอบนี้ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายครับเที่ยวโปรยนะครับผม โปรยเอาเม็ดมันนะครับ เพื่อนดูตามขอบไปดีด้วยนะครับผม ก็โอเคนะเพื่อนๆมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับจะลงหนังสือตัวสีแดงนะครับ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้ลูกชิ้นนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากนะครับให้สีแห้งให้ดีนะครับเราก็แต้มลงไปได้เลยนะครับที่สำคัญมือต้องนิ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ผมก็ให้สีบรรเยทำให้นะครับ นะครับผม โอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ตัดมาตอนที่ ชิ้นงานเสร็จแล้วนะครับผมเพราะว่าผมลืมอัดหน้าจอตอนพ่นเลกเกอร์นะครับตอนนี้พ่นเสร็จแล้วนะครับเงาฉ่ำกันไปเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างนะครับสำหรับการทำสีฝาครัช125นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับก็ไปรับชมภาพนิ่งกันเลย